สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านเชอรี่ ที่กองพันสื่อสาร วันนี้จะบอกว่าเชอรี่ไม่สบายอาการหนักมาก ตอนแรกอยู่ห้องพยาบาลโรงเรียนไง อารมณ์แบบชักและเก่ง คือตอนนี้สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ ทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดี
คือนี่คือสภาพ
ชาเล่มีคนมาหา
ใคร
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะแอคแล้ว
เฮ้ย ซื้อขนมมาฝาก
คือแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ
แบบว่าอะไร สวัสดีค่ะ เราสไตล์ไม่บอกเลย
มันบ้านะคะ
เราซื้อเล่มาฝากไม่ของจริง
อย่างที่เห็นนี้ คืออาการแรกก็ไม่มีแล้วค่ะนะตอนนี้ คือจบหมดแล้ว คือไม่มีแรงแล้วไง
ไปแล้วเหรอ
ดูสภาพนะคะ
จริงปะเนี่ย
คือจะบอกว่า
โอ้ย
เสื้อนักเรียนไม่เปลี่ยนหมีตัวนี้ของใครหรอ อยากรู้อะฮะ ของใครหรอ
ออก
ค่ะ ก็อยากรู้อาการก็มาได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย